กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง สิ่งไม่ดี อย่าไปพูด อย่าไปคิด ถูกหรือผิด จิตรู้ดูท่วนที สิ่งไม่ดีพูดออกจากวจี จิตปนปี้เศร้าหมองคลองใจตน จงพูดแต่สิ่งดีนี้ประเสริฐ สุขล้ำเลิศเพราะใจใฝ่กุศล พูดคิดดีย่อมสุขวิเศษล้น ชีวิตคนมองสิ่งดีนี้สบาย